ค่ะ วันนี้ก็มาทำ Hifu ที่ PJ Clinic นะคะ มีปัญหาแก้มย้อยนะคะ แก้มเยอะก็เลยเลือก Hifu ในการปรับรูปหน้านะคะ เพราะว่าไม่ต้องพักฟื้นอะไรนะคะ
ก็ตัวนี้นะครับจะเห็นผลหลังทำชัดเจนที่ประมาณ 4-6 สัปดาห์นะครับไม่ได้ใช้เข็มนะครับแล้วก็ไม่มีบาดแผลเนาะเหมาะกับการที่เราอยากปรับหน้าเรียวเนาะ สำหรับใครที่ไม่ต้องการร้อยไหมนะครับหรือว่าผ่าตัดนะครับก็สามารถใช้ตัว Hifu นะครับในการเก็บกรอบหน้าได้ครับ
สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นผลลัพธ์หลังจากที่ทำ Hifu นะคะ จะเห็นว่า กรอบหน้าชัดมาก แก้มแบบยก หน้าเรียวเวอร์นะคะ